เฮ็ดหยังอยู่ดิมุ้ย
โอ้ยนั่งเบิ่งดวงนี่ละ
โอ้
หมอดูทักว่าข่อยสิเป็นโสดไปอีกโดน
เออ
เพิ่นเบิ่งจากลายมือบ่ฮึเพิ่นคือฮู้จักคักแท้
โอ้ยเพิ่นบ่ได้เบิ่งจากลายมือดอก
เอ้าหรือว่าเพิ่นเบิ่งจากวันเดือนปีเกิดบ่ฮึ
เฮ้อ
แน่เพิ่นเบิ่งจากอีหยังซะนอกจากเบิ่งลายมือกับวันเดือนปีเกิดนั่น
โอ้ยก็เบิ่งจากหน้าตามึงหั่นดิ
เออแม่นอยู่ว้าย เบิ่งจากหน้าตา
เออ เบิ่งแหน่หน้าตากูว่ามันฮวกกินเขียด
โอ้ยเจ้ากระไดจังแม่นเว้าใส่ข่อยคักเนาะ
เอาแม่นบ่สั่นเฮ็ดอืดหืดอยู่เบิ่งทางหลังกูว่ามันนางฟ้าเบิ่งทางหน้ากูว่ามันรถเหยียบกระป๋อง
รถเหยียบกระป๋อง
เออ
โอ้ เว้าจังซี่ก็เว้าเป็นเนาะเจ้านี่แทนที่สิให้คำปรึกษาด่าเฮาตื้มเสย
มาหยัง
ก็มาหานี่แหล้วไลน์มาก็บ่อ่านเพื่อไอ้โทรหาก็บ่ได้บล็อกเทิงเบอร์บล็อกเทิงไลน์
อันเฮาเลิกกันเถาะ
เอ้าเป็นหยังบ่ดีหม่องใด
ก็ดีทุกอย่างนั่นล่ะโตก็ดีทุกอย่าง
แล้วเป็นหยังบาด
บ่มีแนวติจักอย่างดอก
เอ้า
มีอยู่อย่างเดียวแหละ
มีหยัง เป็นอิหยัง
น้อง มึงหูบ่ มึงหำน้อย แค่นี้แหละ ต้องมาอีกเด้อ
เอา มึงเด้อเดี๋ยวกูไปซื้อน้ำมันจิ้งเหลนก่อนนะมึงเด้อ มึง สิแบกมาให้มึงเบิ่งว่ะ
เออเว้าพื้นยายผู้น่ะลูกชายแล้วออกรถใหม่เห็นอยู่บ่
เป็นหยังละมาน
ออกมามื้อแรกเอิ้นเฮือนหลังนั้นเอิ้นเฮือนหลังนี้มากินข้าวฉลองรถใหม่เด้มาค้ำมาคุ้นให้ลูกให้หลานแน่เอิ้นเขานั่น
โอ้สันดอกติ เป็นปานนั่นบุญบ่เดียวนี่
เออขี้คุยคือจังหยังนี่ แล้วเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านบ่คิดว่าเจ้าของสิเป็นหนี้หืย
เอา กะสร้างเขาถอเขาเป็นหนี้กะยาเขา
ขี้คุยคักโพดคนละสั่ง
เอาละเอาละอย่าไปเว้าพื้นเพิ่นฝาเฮือนบังหน้าน่ะเว้าพื้นคนมันบ่ดีตัว ได้ยินบ่คำโบราณเพิ่นว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังมันสิยืมเงิน
เนาะ อยู่กับมิตรระวังมันสิยืมเงิน
เออ
เวิงมึงมักอยู่บ่บักกึมหั่นมันบอกกูให้ติดต่อมึงให้ว่าซั่นเด้
ห้วยกึมได้เดี๋ยวนี้ค่อยบ่ฮู้จักดอก
เอ้า กะบักกึมลูกชายหล่าพ่อใหญ่บุญหั่นเด้
บ่ค่อยก็บ่ทันได้ฮู้จักผู้ใดเนาะเพิ่งมาอยู่บ้านปีเดียวนึง แล้วนิสัยใจคอเพิ่นเป็นจังใดล่ะพ่อใหญ่
ห้วยมันได้รับฉายาเป็นคนอึดผุนตัวบักกึมหั่น
โหได้รับฉายาเป็นคนอึดพู้นน่ะ
เออ
แสดงว่าเราเป็นคนมีมานะอดทนเนาะ
โอ้ยบ่แม่นคนอึดแบบนั้น
แน่คนอึดแบบใดสั่น
เป็นคนอึดอยู่อึดกินนี่แหม
ว้า คนอึดอยู่อึดกิน
เออ
โอ้ย บาดสิว่าแหม ก็นึกว่าเป็นคนอื่นคือพระเอกในหนังซั่นดอก